รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ปตท. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ตอนที่แล้วเราเล่าเรื่องถึงเรื่องปูผี แล้วก็จนจบไปถึงวิวสวยบนเรือ นี่เราทำงานกันวันที่ 9 แล้วนะคะ
เอา9 วันเนี่ยนับจากวันที่ออกเดินทางจากกรุงเทพนะ แต่ถ้านับจากวันที่มาถึงเกาะกาลาปากอสเนี่ยเพิ่งแค่6 วันเท่านั้น
อ๋อเป้สนุกมากพอนับดูนี่เป็นวันที่ 6 แล้วรู้สึกแบบไม่อยากกลับเลยค่ะ
เพราะตามแผนของเราวางไว้นะนี่แค่ครึ่งหนึ่งของเส้นทางเดินทางเท่านั้นยังมีอีก
อ๋อจุดที่เราไป landing นี่คุณพ่อเคยไปมาหมดแล้วใช่ไหมคะ
ก็เคยไปบางเกาะนะมันก็ต้องซึ่งหลักการวางแผนครั้งนี้เนี่ยก็เลือกเกาะที่ยังไม่เคยไปเป็นส่วนใหญ่แต่เส้นทางเดินเรือเนี่ยมันก็ต้องจำเป็นต้องซ้ำกับบางเกาะที่เคยไปมาแล้วด้วย
แล้วทำไมคุณพ่อไม่เลือกไปเกาะใหม่ๆเลยคะไปแต่เกาะแบบซ้ำๆเกาะเดิม
คือหมู่เกาะกาลาปากอสเนี่ยมีทั้งหมด14เกาะด้วยกัน นะกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆบางเกาะก็ไกลกันมากทำให้เดินทางนะไปลำบากเมื่อการวางแผนเดินทางครั้งนี้เนี่ยพ่อก็เน้นไปเกาะที่ยังไม่เคยไปเมื่อครั้งที่แล้วก็มี4เกาะใหญ่ด้วยกันที่ไม่ได้ไปก็มีเกาะอิซาเบลล่าเฟอร์นันดินาซานติเอโกและเกาะซานคริสโตบัลมันครั้งนี้ ก็ได้ไป แต่บางเกาะที่เคยไปมาแล้วนะมันก็ดีอย่างมันทำให้เราไปเห็นว่าใน10 ปีที่ผ่านไปเนี่ยมันมีข้อแตกต่าง อะไรบ้างนะ แต่ครั้งนี้พ่อก็ดีใจเพราะว่าเกาะใหญ่4เกาะ ที่ไม่ได้ไปคราวที่แล้วคราวนี้ก็ได้ไปสมใจ
ค่ะ
เช้านี้เป็นเช้าของวันที่6ในการทำงานที่หมู่เกาะกาลาปากอส ผมและทีมงานตื่นตั้งแต่เช้ามืดเช่นเคยเพราะปรับเวลาในทวีปอเมริกาใต้ได้แล้ว เมื่อตื่นนอนตั้งแต่เช้ามืดก็เป็นโอกาสให้เก็บภาพสวยๆของแสงช่วงเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น พื้นที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรมักจะไม่ค่อยมีเมฆและฝน ส่วนเวลากลางวันจะเป็นช่วงที่แสงแดดจัดจ้าเกินไปและทีมงานต้องใช้เวลาทั้งหมด เพื่อตามเก็บภาพสัตว์เวลาเช้ามืด และก่อนตะวันตกดินจึงเป็นช่วงที่เหมาะกับการถ่ายภาพทิวทัศน์ต่างๆมากที่สุดครับ วันนี้เป็นวันที่ 9 ของการเดินทางแล้วนะครับ แต่เพิ่งเริ่มงานในหมู่เกาะกาลาปากอสได้ 6 วัน ขณะนี้เรือใหญ่พาผมและทีมงานเดินทางออกจากเกาะซานติอาโกใช้เวลานับ 10 ชั่วโมงตลอดคืน และมาถึงที่หมายในช่วงเช้าเกาะแห่งนี้มีชื่อว่าเกาะซานคริสโตบาล และจุดแรกที่จะไปสำรวจคือเกาะเล็กๆที่มีชื่อว่าเกาะโลบอส เป้รู้ไหมว่าคำว่าโลบอสเนี่ยหมายความว่าอะไร
สิงโตทะเลค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะเพราะว่าที่นี่มามีสิงโตทะเลอยู่เยอะมากเพราะว่าเวลาเป้ไปดำน้ำมานี่มีสิงโตทะเลนี่เข้ามาเล่นน้ำด้วยเลย
เขาคงคุ้นกับนักท่องเที่ยวเลยไม่ตื่นคน
อ๋อแต่เวลานี่ว่ายไปใกล้ๆนี่เขาก็หนีเราเหมือนกันนะคะ
เพราะเช่นเพราะเป็นตามสัญชาตญาณเนี่ยเขาต้องรักษาระยะให้ห่างไว้เพราะว่าถ้าเข้ามาใกล้จนเกินไปเนี่ยถ้าเกิดมีกลิ่นของมนุษย์ไปติดตัวสิงโตทะเลไปเนี่ยมันก็จะผิดธรรมชาติไป
อ๋อยังไงคะ
คือเมื่อมีลูกสิงโตทะเลเข้ามาใกล้ๆเราก็อยากจะถ่ายรูปแต่เมื่อเขาไม่หนีเนี่ยตามความเข้าใจของคนเราก็อาจจะเอื้อมมือไปลูบหัวแสดงความเอ็นดูแต่อย่าลืมว่ากลิ่นมือเราเนี่ยติดไปกับลูกสิงโตทะเลทีนี้พอลูกสิงโตทะเลจะกลับไปเข้า ฝูงของเขาเพื่อจะไปกินนมแม่นมแม่ก็ไม่ให้เพราะมีกลิ่นมนุษย์ติดไปด้วย ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นเพราะฉะนั้นลูกสิงโตทะเลตัวนั้นก็อาจจะตายได้เพราะไม่ได้กินนมแม่
อ๋อไม่น่าใกล้ถึงไม่อยากให้เราใกล้เข้าใกล้สิงโตทะเลเห็นคนชอบเซลฟี่กันใหญ่อาจจะทำให้ลูกสิงโตทะเลนี่โดนไล่ออกจากฝูงได้นะคะ
แล้วเป้ดำน้ำไปเจออะไรอีก
ก็ได้เห็นสิงโตทะเลนี่เล่นกับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็น หนอนทะเลนะคะไปดูภาพกันค่ะ
วันนี้ได้เห็นสิงโตทะเลตัวหนึ่งคาบหนอนทะเลเล่นไปมา ทำให้เราได้รู้ว่าแม้ในน้ำตื้นๆแค่ประมาณ2 ฟุตสิงโตทะเลก็สามารถดำน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว และเมื่อช่างภาพลองเข้าไปใกล้ๆของเล่นที่ทำตกไว้ สิงโตทะเลจะไม่เข้ามาแย่งตรงๆแต่จะว่ายเฉียดไปมาเพื่อหาโอกาสเอาของเล่นกลับไป อีกเหตุการณ์ใต้น้ำที่ทีมงานได้พบก็คือ ครอบครัวสิงโตทะเลซึ่งประกอบด้วยพ่อแม่และตัวลูกที่ยังโตไม่เต็มวัย ช่างภาพพบตัวผู้และตัวเมียดำน้ำอยู่ด้วยกันและมีลูกอยู่ใกล้ๆเราตามเก็บภาพพวกมันไปจนกระทั่งครอบครัวนี้ขึ้นไปอยู่บนกองหิน การไปดำน้ำตื้นที่เกาะโลบอสทำให้ได้ใกล้ชิดกับสิงโตทะเล แต่สิ่งที่คาดหวังนอกจากความสนุกและตื่นเต้น คือโอกาสถ่ายภาพและสังเกตพฤติกรรมของสิงโตทะเลใต้น้ำซึ่งน่าจะแตกต่างจากบนบก นอกจากสิงโตทะเล ใต้น้ำของเกาะโลบอสยังมีปลาอีกหลายสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ร่วมกันยืนยันถึงระบบนิเวศที่สมบูรณ์ของหมู่เกาะมหัศจรรย์แห่งนี้
เรียกว่าชื่อเกาะซานคริสโตบอลนี่น่าจะมาจากคำว่าคริสตัลป่ะคะเพราะว่าน้ำใสเหมือนแก้วเลย
ใช่เพราะว่าการตั้งชื่อเกาะเนี่ยเขาตั้งตามลักษณะเด่นๆของแต่ละเกาะ
อ๋อที่นี่น้ำใสมากระยะ visibility หรือระยะมองเห็นใต้น้ำไกลมาก
ก็เพราะว่าน้ำใสแดดแรงเนี่ยทำให้เราถ่ายภาพสิงโตทะเลได้ชัดขึ้นถึงแม้จะใช้กล้องกันน้ำตัวเล็กๆแต่ทำให้เราได้เห็นพฤติกรรมของสิงโตทะเลได้
ช่วงบ่ายของวันนี้ก็น่าจะสนุกแพ้เหมือนตอนที่ไปดำน้ำกับสิงโตทะเลเลยนะคะวันนี้จะได้เจอนกบูบี้ตีนฟ้าแบบเต็มๆสักที
ใช่เพราะว่าหาดที่จะไป landing วันนี้เนี่ยเป็นที่อาศัยใหญ่มากของนกบูบี้ตีนฟ้า ชายหาดที่ผมทีมงานมา landing ในช่วงบ่ายมีชื่อว่า อิสลาโลบอสเป็นส่วนหนึ่งของเกาะซานคริสโตบัลที่มีชื่อเสียงเรื่องการเป็นที่อยู่อาศัยที่ชุกชุมแห่งหนึ่งของนกบูบี้ตีนฟ้า ซึ่งทีมงานยังไม่มีโอกาสเก็บภาพไปชัดๆ นอกจากนี้ยังมีนกและสัตว์อื่นๆอาศัยร่วมกันอีกหลายชนิด เมื่อลงจากเรือยางแล้วเริ่มต้นออกเดินก็พบบูบี้ตีนฟ้าทันทีแม้จะไม่มากอย่างที่คาดหวังแต่ก็ถือว่าได้ระยะที่ดีในการถ่ายภาพ บูบี้ตีนฟ้าในช่วงฤดูกาลที่ผมและทีมงานเดินทางมาถึงกาลาปากอส เป็นช่วงของฤดูผสมพันธุ์ทำรังและวางไข่ เราจึงมีโอกาสเห็นพฤติกรรมการเต้นสลับเท้าที่เลื่องลือว่าน่ารักน่าชมเป็นอย่างยิ่ง แต่การทำงานกับสัตว์ในธรรมชาติ ก็ยากที่จะควบคุมทุกอย่างให้ได้อย่างใจเรานะครับ วันนี้แม้ว่าจะได้พบบูบี้ตีนฟ้าสองสามคู่แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจับคู่กันไปเรียบร้อยไม่ได้มีกิจกรรมพิเศษอะไรแค่ยืนเฉยๆให้เราถ่ายภาพบันทึกรูปร่างลักษณะโดยไม่หนีไปไหน จนกระทั่งใกล้หมดเวลาผมและทีมงานจึงทยอยเดินกลับไปขึ้นเรือยางระหว่างทางนั่นเองได้พบบูบี้ตีนฟ้าตัวเมียกำลังจะกกไข่และเก็บภาพไว้ได้ทันพอดี ส่วนเจ้าสองตัวนี้คงจับคู่กันเรียบร้อยแล้วจึงยืนนิ่งๆให้เราเก็บภาพลักษณะของรูปร่างและเท้าสีฟ้าสดๆได้ตามสบาย เป็นนั้นว่าภาพของการเต้นสลับเท้าของนกบูบี้ตีนฟ้าต้องไปรอลุ้นในการ landing ครั้งต่อไป
เราเข้าไปใกล้เขามากเกินไปหรือเปล่าคะตัวผู้เขาก็เลยไม่เต้นให้ดู
ก็อาจจะเกี่ยวนะแต่ไม่มากนัก เพราะว่าการเต้นของตัวผู้เนี่ยเป็นการเต้นเพื่อเรียกความสนใจจากตัวเมีย เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยน่าจะผ่านช่วงของการเลือกคู่ไปแล้วจะอยู่ในระหว่างการผสมพันธุ์หรือการทำรังวางไข่ซึ่งพอคิดว่าน่าจะเป็นการเลือกที่ที่จะทำรังมากกว่า
แม่อยากเห็นเขาเต้นนะคะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาเต้นนะแล้วเป้จะคอยสังเกตดูว่า ตัวผู้เนี่ยเขาจะส่งเสียงร้องด้วยเวลาเต้นไปด้วย แล้วก็ตัวเมียเนี่ยเมื่อเลือกคู่แล้วเนี่ยก็จะจำเสียงร้องของตัวผู้เนี่ยไปตลอดเลยเพราะฉะนั้นเวลาเขาเปลี่ยนกันออกไปหาอาหาร มาให้ลูกที่รังเนี่ย ถ้าเกิดตัวเมียกลับรังไม่ได้ตัวผู้จะส่งเสียงร้องเมื่อตัวเมียจำเสียงร้องได้ก็รู้ว่ารังอยู่ตรงไหนก็จะกลับมาได้นี่คือธรรมชาติของนกซึ่งเขาสร้างให้ ตัวผู้และตัวเมียเนี่ยจำเสียงซึ่งกันและกันได้ ช่วงบ่ายแก่ๆเรือของพวกเราเดินทางมาถึงท่าเรือของเกาะซานคริสโตบาล ซึ่งถือเป็นเมืองหลวงของหมู่เกาะกาลาปากอส ในภาพขณะนี้เรือกำลังจอดทอดสมอ และรอเวลาส่งพวกเราขึ้นไปบนเกาะ ระหว่างที่รอข้างๆเรือมีคนเห็นบางอย่างผุดโผล่อยู่บนผิวน้ำ เมื่อยกกล้องขึ้นส่องดูก็พบว่าเป็นสิงโตทะเลกำลังกินปลาและด้านบนมีนกหลายตัวพยายามโฉบเฉี่ยวมาวง น่าสนใจคือเป็นนกขนาดใหญ่อย่างเวฟอัลบาทรอส ถ่ายภาพและเฝ้าดูเจ้าพวกนี้ ถือเป็นการฆ่าเวลาที่รอขึ้นฝั่งอย่างคุ้มค่าทีเดียวครับ ขึ้นฝั่งที่ซานคริสโตบาลได้แล้วผมและทีมงานก็ขึ้นรถบัส เดินทางออกจากตัวเมืองไปดูศูนย์เพาะเลี้ยงเต่าบกยักษ์ ซึ่งเป็นศูนย์ที่ทำงานด้านวิจัยและอนุรักษ์เต่าบกยักษ์ร่วมกับสถานีวิจัยชาลส์ดาร์วิน เต่าบกยักษ์บนเกาะซานคริสโตบัล มีแหล่งอาศัยอยู่สองแห่งคือทางใต้และทางเหนือ ซึ่งผมและทีมงานกำลังถ่ายภาพอยู่ในขณะนี้
Okay, we are the total tourism of parasites in our Did you remember how many years the tortoises they live? Lifespan of the land tortoises.
เต่าบกยักษ์ถูกรบกวนจากสัตว์บ้านเช่นแพะหนูแมวซึ่งนำเชื้อต่างๆที่สัตว์พื้นถิ่นขาดภูมิต้านทาน ส่งผลให้จำนวนประชากรลดลงจนสู่ภาวะใกล้สูญพันธุ์ หน้าที่ของศูนย์เพาะเลี้ยงคือการเข้าแทรกแซงอย่างถูกวิธี
แทรกแซงอย่างถูกวิธีนี่เป็นยังไงคะ
คือการเข้าไปช่วยเหลือหลังจากศึกษาข้อมูลมาดีแล้วเนี่ยนะก็ทำให้เข้าใจพฤติกรรมมากขึ้น
อ๋อแล้วอย่างเต่าบกยักษ์ที่นี่เขาทำยังไงคะวันนั้นเป้มัวแต่ถ่ายรูปเลยฟังไกลไม่ทัน
คือเต่าบกยักษ์เนี่ยฤดูผสมพันธุ์ปีนึงเขาสั้นมากพอตัวเมียวางไข่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะเก็บไข่เนี่ยไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยเข้าตู้ที่รักษาอุณหภูมิจนกระทั่งฟักออกมาเป็นตัว
เต่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเราก็เลยสร้างที่อยู่ให้ลูกเต่านี่หากินเองได้ใช่ไหมคะไม่ต้องอยู่กับแม่เต่า
ใช่ถูกต้องแต่ว่าการสร้างที่อยู่เนี่ยก็ต้องเรียนตามแบบ ธรรมชาติจริงๆและการให้อาหารเนี่ยก็เท่ากับเป็นการฝึก ให้ลูกเต่าเนี่ยหาอาหารไปพร้อมๆกันด้วย
อ๋อแล้วพอโตแล้วนี่เขาจะกลับปล่อยกลับสู่ธรรมชาติไหมคะ
ก็กลับสู่ธรรมชาติใช่แต่ก็ต้องมีการศึกษาดูความ สมบูรณ์นะ ดูการเติบโตดูอายุแล้วก็ดูความพร้อมที่อยู่ในธรรมชาติด้วย
ที่ซานคริสโตบอลนี่ขึ้นเกาะไปไม่กี่ชั่วโมงแต่มีเรื่องเล่าเยอะเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าซานคริสโตบัลเนี่ยเป็นเมืองหลวงของหมู่เกาะกาลาปากอสมีทั้งสนามบินมีนักท่องเที่ยวมีที่ช้อปปิ้งเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปเดินเล่นในเมืองเนี่ยก็มีเรื่องมาเล่าให้อีกแต่ว่าเวลาใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะก็วันนี้เวลาหมดแล้วติดตามกันใหม่ในตอนหน้านะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝัน เกินคำพันนา